สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน สบายดีบ่ทุกคู่ทุกคนเด้อ พอๆกันคือเก่าพี่น้องช่องน้องพายุ พอๆกันตอนกลางคืน ไปเยี่ยงเบ็ด ปลาพายุอยู่กับแม่มี สามพ่อลูก พากันไปเยี่ยงเบ็ดพี่น้องเอ้ย ปีน อันนี้ก็ปีน
หมากลำบน
หาอยู่หากิน
ไป
ไปเยี่ยงเบ็ดพี่น้อง เมียง กำลังพากันไปพี่น้อง ยังบ่ทันได้กินข้าวได้นี่ เห็ดน้องมีเห็ดเดียวกินยังบ่ทันแล้วก็เลย ไปอันน่ะ ไปเยี่ยงเบ็ดก่อน มื้อนี้เธอใกล้สิได้ไปสองลบบ่จ๊ะ กินข้าวแล้วไปใหม่
อาจจะบ่ไปเลย ก็คิดดูก็ต้องไปดูเอา
บ่ เบิดมื้อแมงจิหรีดก็มี
นั่นก็บ่ได้อยู่ขึ้นบ่ได้อยู่
ว่ายันหาดูเฮ้ย
ดูก็ดูก็แบบ ร่างกาย ได้จ้ะ เขาก็คือว่าดีมันก็แบบ
มาดีดเขาเจ้า
ดีขึ้น
ใส่คนละหม่องได้สุเพิ่นใส่นะ เมื่อคืนนี้สุเพิ่นได้กบใหญ่เมื่อคืน ผู้ดีพอป่นกบปีที่แล้ว ผู้ดีพอป่น หากมันบ่ทันได้อยากมันเท่าใดเนาะกบ
เอา
หึ
แต่เขาออกปุ๊บ มันได้กินกระท้อนเขา
ได้ปลาเลยพี่น้องเอาขึ้นมาโอ้ปลาดุก เอ้ป่น
ปนเลย <laughs> มาทานได้แต่ปนตัวเดียว
ปลาดุกปลาดุก ป่นพอป่นแล้วพี่น้อง <coughs> ปลาดุก โอ้ อยู่ขากเนาะ จับสองขางเนาะ
เล่นบัวได้มีเงียงกันเลย
ปลาดุกใหญ่
นั่น เอาของติ
เอามานี่ก่อนนะ
ยกมา ยกมา
เอามาของนะ
ยกขึ้นมาโลดปลาเนี่ย
เอามา ปลาเลี้ยงเอามา เอาไปใส่ หลับเท่ามืออื่น ใส่แล้วเอาแล้ว
แล้วเมียมันบ่ค่อยมี
ฉันใส่เบ็ดกบเบ็ดปลา
เอาไม่ใช่แล้ว
ปลากระใส่
ปลา
เหยื่อเพิ่นก็ใส่ขี้จะเดือน ไป ใส่ในพายจะคล้องนี่ละ
ปลาตัวอื่นต้องกับห้า
เอาหัวชิงไข่นี่เด้อ หลอนบ่ ยังปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้ว
หมดแล้วบ่
ปลาดุกตัวใหญ่ บ่ ยังเด้อ
บ่ได้ใส่ซ้ำ ก็บ่ได้ใหญ่ขนาดนั้นซ้ำ
สองโตแล้ว
สอง สอง ป่นมื้ออื่น กินกับมะเขืออ่อนเนาะ ปลาดุกสองโต ปลาเลี้ยงโตหนึ่ง ข้างผู้เฒ่า
ตัวนี้ปลาค่อมันขาดแล้ว
คางมันอ่อน
คางมันอ่อนก็เดี๋ยวปลาค่อ
ใส่ยิงอ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง โตบักใหญ่เลย กบหั้นนะ สมาตัวน้อยแท้ บ่ต้องหักขา <laughs> ได้อีกแล้วพี่น้อง โตบักใหญ่เลย ส่ำโป้มือนี่ ไคแน่ว่าซั่น ไคแน่ได้พี่น้องเอ้ย ไคแน่ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ได้จับจักโต สามโต สี่โต พอ บ่ ยังบ่พอป่น ปีนี้กบยังน้อยพี่น้อง ได้กบสี่ห้าโตพี่น้อง มื้ออื่นจังสิพอป่นพู้นแหละ มื้ออื่นมายามใหม่จังสิพอป่น ป่นกะสิได้ป่นปลาก่อน เพราะว่ากบมันตัวน้อย มันบ่นั่น โอ้ย คือเอาหน่อยแท้ เดี๋ยวใส่ลาบเทา อ่ะ ไปะ นี่นะ เบ็ดหยังนี่นะ ได้กบ ได้ปลาสามโต ปลาดุกสองโต กบกะสามสี่ห้าโตนี่แหละ หากมันตัวน้อย ตัวน้อยกะ <coughs> พู้นแหละ เพื่อสิพอป่นกะประมาณหกเจ็ดโต พอป่น <coughs> สิได้เมือนะพี่น้องเอ้ย <coughs> คอแห้ง บ่อยากเยื่องบ่ฮ้อย เพราะว่าฮ้อยก็บ่มี อยู่ตูบน้อยครับพี่น้อง อยู่ตูบน้อย <coughs> สิได้เมือกินข้าวได้ บ่ทันได้กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย มาเยืองเบ็ดก่อน ข้าวแลงก็ยังบ่ทันได้กิน <coughs> เพราะว่าเฮ็ดกินยังบ่ทันได้แล้ว เลยชวนมาเยืองเบ็ดก่อนบ่ เยืองเบ็ดแล้วผัดกินข้าวแล้วผัดจะพักผ่อนเนาะ เมื่อยเฮ็ดเวียก เมื่อยเฮ็ดเวียกผัดจะพักผ่อน มื้ออื่นนี่ก็ลุยต่อ เสียหญ้ามัน <coughs> เสียหญ้ามันแล้วมื้ออื่น แต่มันแล้ว คือสิบ่แล้วดอกพี่น้อง มันยังหลายอยู่ ฮะ ถืกบ่ ถืกว่าซั่น ย่างไปย่างมาถืกอยู่เนี่ย อย่าบอกตัวน้อยๆ คือเก่า อ่ะ <laughs> ใครอยู่ กบ กบก็จนบ่ได้อันนะ บ่ได้หักขาหน่อย
ไป
น้ำนี่ครับ
ก็นั่นมันแห้งใส่ไป
น้ำมันไหล
ไปพี่น้อง เมือ เมือ เมือละ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สบายดี หากินข้าวกินน้ำก่อน